สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เรามาตามสูตรวิ่งบนเงินล้าน แปดอีกสักครั้งนะครับ ว่าจะเดินอีกหรือไม่นะครับ ตามที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ ก่อนชมสูตรแนวทางของวิ่งแปดมาจากตัวไหน พร้อมกับคำชี้แจงนะครับที่วิ่งมาแบบนี้เลยนะครับโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ ครับก็ลองมาตามแปดกันอีกสักครั้งนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ เลขที่นำมาตั้งเนี่ยนะครับคุณครับเราเอาเพียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดเท่านั้นเองนะครับ ห้างวดนะครับคุณครับว่ามันจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็ นี่นะครับเอาสี่สี่นะครับเลขหน่วยสิบงวดนั้นออกที่ศูนย์ สี่ สี่นะครับแล้วก็สี่สี่มาตั้งแล้วก็เพิ่มนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับแล้วก็ร้อยลงมาแล้ววิ่งที่หนึ่งนะครับ ก็งวดถัดมามันออกสอง สอง หนึ่งนะครับก็แบบเดียวกันเลยนะครับก็แบบนี้เลยนะครับ มันมีที่มาในตามสูตรนะครับมันก็ออกแบบนี้นะครับ อ่าหนึ่งนะครับใบเล็กของเรานะครับมันก็มีบางครั้งมันมีแบบนี้นะครับคุณครับเนี่ยมันมีสอง หนึ่งนะครับหรือหนึ่ง สองอย่างเงี้ยนะครับเราวิ่งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเรามาวิ่งแปดนะครับแปดมันก็มีนะครับเนี่ยสี่ แปดนะครับมันออกที่แปด สี่ สาม แล้วเราก็วิ่งแปดอีกนะครับมันก็ถูกแปดตัวเก่าอีกนะครับคือ แปดทีนี้ก็มาออกกับหกตัวนี้นะครับงวดนั้นแปดออกกับสามตัวนี้นะครับแปด สาม สี่นะครับแล้วงวดที่แล้วนะครับ สองวิ่งนะครับสองวิ่ง นะครับทีนี้มันไม่มีสอง เก้านะครับแต่มันมีศูนย์ เก้าเห็นไหมครับเนี่ยลองใช้ดูเลยนะครับคุณครับสำหรับสูตรของอ่าให้แม่นๆของเรานะครับสูตรใบเล็กนี่นะครับเนี่ย สอง ศูนย์แล้วก็ศูนย์ เก้ามันก็ถูกนะครับงวดนี้นะครับเราวิ่งที่แปดอีกแล้วนะครับ คุณก็จับแปดออกมาเลยนะครับแปดออกมามันมีแปดคู่กับอะไรบ้างนะครับคุณครับบางทีเราอาจจะถูกตรงอีกก็ได้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะนำเพียงสองชุดนะครับมาให้คุณเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้าหากยังไม่ถูกใจก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับแปดวิ่งนะครับงวดนี้ที่ออกนะครับสองตัวท้ายก็คือศูนย์ เก้าเราก็เอาเก้าบวกกับศูนย์นะครับมันก็ได้ที่แปดกับเก้านะครับแล้วก็เอาเก้าบวกกับแปดไปได้เจ็ดและแปดมันวิ่งแปดอีกนะครับ ที่เรากำลังรอผลอยู่ในขณะนี้ครับไม่ทราบว่าเขาจะมายังไงเดินยังไงอีกนะครับแปด ทีนี้นะครับสูตรที่เราจะทำนี่นะครับคุณครับก็ยกยอด เอามาเลยนะครับยกยอดจากแปดออกมานะครับ ก็คือสูตรตัวนี้เลยนะครับที่เราจะมาหาตัวประกบของเขานะครับ นะครับประกบ ก็ตัวนี้นะครับเนี่ยหนึ่งแปดแปดสองแปดนะครับ ก็อย่างนี้เลยนะครับหนึ่ง แปดแปดสองแปดนะครับมาประกบกับตัวนี้ก็คือทีนี้เราเอาเต็มนะครับก็คือเอาย่อเอาศูนย์ สี่ สี่แล้วก็สอง หนึ่ง หนึ่งมาอย่างนี้เลยนะครับมาตั้งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็จะทำตัวใหญ่ๆเลยนะครับให้ท่านได้เห็นเป็นจะๆเลยนะครับว่ามันใช้ยังไงนะครับ นี่เรารวมกันได้เท่าไหร่ครับเนี่ยสี่เป็นแปดนะครับก็เราวิ่งเลยนะครับลองแปดดูนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่านี่นะครับเราใช้หนึ่งตัวนี้นะครับเนี่ยหนึ่งนะครับในใบเล็กของเรามันมีเลยนะครับมันก็ถูกนะครับคือมันชนที่หนึ่งนะครับ มันชนที่หนึ่งนะครับเลขวิ่งนะครับ ชนที่หนึ่ง นะครับอาจารย์ให้ดูแล้วนะครับใบเล็กของเราท่านนำมาใช้นะครับ ออกที่สอง สอง หนึ่งนะครับทำไมเราถึงได้สอง สอง หนึ่งนะครับอ่างวดนั้นนะครับเลขท้ายอ่านะครับมันก็คืออะไรครับที่เราเอาสี่ศูนย์สี่มาตั้งนะครับงวดนั้นเลขท้ายเขาอะไรครับสาม สองอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราได้ครบนะครับเนี่ยมันออกตัวหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับเลขท้าย อะไรครับ อ่าสามแปดนะครับตัวนี้สามแปดเนี่ยนะครับบางครั้งมันขึ้นไปสองตัวเลยนะครับงวดนี้ก็ขอให้เขาเดินอีกนะครับ แล้วก็หกกับหนึ่งนะครับ งวดที่เพิ่งผ่านไปมันก็อะไรครับสองกับหนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับงวดนี้มันห้ากับหนึ่งถ้ามันขึ้นมานะครับเราก็คิดว่าคงจะมีโชคบ้างนะครับเรามาดูนะครับเรา เอาได้บนเราวิ่งแปดครับที่ยกยอดมาจากสูตรเมื่อสักครู่นะครับคือเราจะมาทำตรงนี้มันยาวเกินไปนะครับ ก็ตัวนี้รวมกันได้อะไรครับเราได้ห้าก็ดูนะครับห้า ห้า อ่าปากกาแดงเลยนะครับเอาหก เจ็ด แปดเห็นไหมครับเนี่ยแปดมันชนตัวบนเห็นไหมครับเนี่ยแปดนะครับเนี่ยแปด อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมันสามแปดเลยนะครับเนี่ยมันออก อ่านะครับเลขก็ออกไปที่อะไรครับแปด สี่ สามนะครับตามใบเล็กของเราเลยนะครับมันออกแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับ เรารวมกันได้เท่าไหร่ครับเนี่ย แปด สี่ สามมันได้สิบห้านะครับเนี่ยได้สิบห้าแล้วก็ใส่เหมือนตัวเก่าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเนี่ยมันก็ชนที่แปดอีกนะครับคุณครับแต่ทีนี้นะครับตัวหกมันอยู่นี่เราไม่ต้องใช้เราใช้นี่นะครับเนี่ยหนึ่งกับหกนะครับเท่าเท่ากับเราได้แปด หนึ่ง แปด หกใช่ไหมครับมันก็ได้สองตัวนะครับก็เลขคู่ของเรามันมีทั้งสี่ แปดแล้วก็หก แปดใช่ไหมครับในใบเล็กของเรา อ่าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยท่านเอามายำกันเองนะครับเนี่ยสี่ แปดแล้วก็หก แปดนะครับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันมันอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยนะครับเลขหลังจากที่ออกสี่ แปดไปแล้วทีนี้มันออกแปด หก สามนะครับก็เลขคู่ของเขาอยู่อย่างนี้ใกล้ๆกันนี่เองนะครับแต่เราก็นะครับบางครั้งมันหาไม่ได้ทั้งสามตัวนะครับ ออกที่ แปด หก สามนะครับถึงไม่มีสี่แปดนะครับมันก็ออกหก หกแปดนะครับในใบเล็กของเรา แล้วก็มาดูงวดเพิ่งผ่านไปนะครับที่อาจารย์ทำตัวนี้ได้สองใช่ไหมครับตัวนี้เราได้อะไรนะครับ ก็ รวมกันนะครับมันเป็น เท่าไหร่ครับเก้ากับแปดมันก็ต้องเป็นเจ็ดนะครับเจ็ด สิบเจ็ดเนี่ยเราใส่เจ็ดตัวเดียวนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนี่ยนะครับเนี่ยเราได้นะครับมัน มันเจอสองตัวนี้นะครับสองตัวบนใช่ไหมครับมันก็เลยออกมาตัวนี้เลยนะครับศูนย์ สองที่จริงอะเก้ามันอยู่ตัวนี้นะครับเลขหลัก อ่าร้อยของเรามันแปดกับเก้านะครับคุณครับแต่มันไปอยู่หลักหน่วยนะครับก็เลยจับหลักไม่ได้นะครับอาจารย์ก็ลงไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับเป็นให้ท่านได้ซื้อสลาก เอ็น สาม เอาไว้เลยนะครับเพราะมันบางทีเราจับไม่รู้หลักร้อยหลักสิบนะครับเราจับที่เก้าสองศูนย์นะครับงวดที่แล้วนะครับบางท่านก็ถูกไปนะครับ เราได้อะไรครับตัวนี้มันออกที่ อ่าสอง ศูนย์ เก้านะครับเพราะในใบเล็กของเรานะครับมันวิ่งศูนย์ใช่ไหมครับ บางทีเราถูกตรงด้วยครับเนี่ยอย่างเงี้ย เราวิ่งศูนย์นะครับมันออกที่ศูนย์ เก้ากับสองศูนย์อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็ยังไปพลาดจนได้นะครับคุณครับมันก็น่าเสียดายนะครับวิ่งศูนย์งวดนี้ตัวนี้วิ่งอะไรนะครับท่านก็ดูเลยนะครับ เรารวมกันนะครับมาได้สิบเอ็ดนะครับหนึ่ง สอง นะครับสาม สี่เนี่ยนะครับคุณครับทีนี้นะครับมันไม่ตรงกับตัวล่างเราด้วยนะครับงวดนี้นะครับ ก็ขอให้มันมีโชคหน่อยนะครับคุณครับเนี่ยมันไม่ตรงกับตัวล่างเราได้แปดสี่ถ้าว่าสูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับคุณครับเราก็มีแค่สองหลักแค่นั้นเองนะครับ มันมีแค่สองหลักเท่านั้นเองนะครับเราก็ตั้งเลยนะครับเนี่ยนะครับเราตั้งถ้าสองเขาอยู่หลักร้อยนะครับอ่ะอย่างงวดนี้แปดถ้าแปดขึ้นหลักร้อยจริงนะครับเราก็ตั้งแปดไว้เลยนะครับแปด สี่ใช่ไหมครับแล้วก็แปด สี่ใช่ไหมครับตัวหนึ่งเราใช้ห้านะครับ ตัวที่สองเราใช้หนึ่ง มันอย่างนี้เลยนะครับเลขนะครับไม่ทราบว่ามันจะเดินยังไงอีกนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับคุณครับก็ทำไปตามสูตรนะครับที่มันเคยถูก อาจารย์ก็ไม่รู้แล้วนะครับแล้วก็ในใบเล็กของเรามันมีด้วยนะครับมันมีอ่าแปดสี่นะครับแต่ไม่มีอ่าหนึ่งสี่แล้วมันมีตัวเดียวเลยนะครับก็คืออะไรครับเนี่ย สี่ห้าเลยนะครับเกิดถ้าห้ากับศูนย์เรายังอยู่นะครับมันก็จะออกตัวตรงตัวนี้เลยนะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เลื่อนขึ้นไปที่นี้นะครับจะได้เห็นตัวล่างนี่เห็นไหมครับเนี่ยสี่ห้านะครับเนี่ยตัวเดียวเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวรองนะครับหรือจะมาทั้งคู่ก็ไม่รู้แล้วนะครับหรือจะมาตัวไหนมันก็แค่สองชุดเองนะครับเพราะในนี้มีมีสี่หนึ่งนะครับมันมีสี่ห้านะครับตัวนี้เลยนะครับ ถ้าว่าแปดเรายังมาหลักร้อยจริงนะครับ อย่างเช่นงวดที่ผ่านมานะครับมันศูนย์ เก้าใช่ไหมครับเนี่ยศูนย์ เก้านะครับมันก็เก้าศูนย์นะครับ ออกที่ศูนย์ เก้า เลขในใบเลขเรามันเก้าศูนย์นะครับ ก็สูตรมันทำได้อย่างนี้นะครับคุณครับอาจารย์ก็ไม่ทราบแล้วนะครับว่าเลขมันจะไปจบกันตรงไหนนะครับ เราก็ทำหากันไปแบบนี้นะครับ คุณคุณท่านที่หวังดีนะครับอาจารย์ก็ขอกราบขอบคุณเหลือเกินนะครับสำหรับคุณคุณท่านที่ไม่ชอบนะครับอาจารย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคุณครับก็อ่านะครับและเลขกันนะครับทำไมนะครับอาจารย์จับในท่านลองเปิดย้อนดูนะครับเนี่ยงวดสิบหกนะครับเนี่ยสิบหกธันวาคมหกเจ็ด สิบหกธันวานี่นะครับเลขมันออกอะไรครับมันออกที่ตัวนี้นะครับเนี่ยออกที่อะไรครับเดี๋ยว แปดหกสามมันออกตัวเก่านะครับเราก็ฟันไปตัวนี้ก็ไม่ออกก็มาออกงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ มันก็แบบนี้เลยนะครับเลขนะครับบางครั้งอาจารย์มันทำล้ำหน้าอยู่ตลอดเวลาออกสองหนึ่งนะครับผ่านก็คือออกสองหนึ่งแล้วเรามาจับห้าเก้ามันมาออกศูนย์เก้าตัวเก่าของเราตัวนี้เลยนะครับงวดที่แล้วคุณลองคิดดูนะครับเลขบางเลขนะอาจารย์เนี่ยถอดจิตถอดใจมาจริงๆนะครับ สูตรตัวนี้ทำไมนะครับเนี่ยเห็นไหมสี่แล้วมันพลาดนะครับถ้าสี่เราไม่พลาดไม่ล่มสิครับมันก็ต้องถูกใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสี่เก้าสองอย่างเงี้ยเห็นคุณครับ <laughs> ไม่มีไม่มีเลยนะครับอาจารย์ที่จะไปหมกเม็ดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับคุณครับมันก็ทำไปตามสูตรจริงๆอ่านะครับก็จับไว้นะครับสี่แปดสี่เก้าแล้วก็เอาสองกับหนึ่งเลขท้ายนะครับขึ้นมานะครับมันก็ได้แบบนี้ และแล้วสี่เขาก็ไม่มาไม่มีอย่างเงี้ยนะครับเกิดงวดนี้สี่เขามาย้อนหลังเรานะครับถ้ามาย้อนหลังนะครับก็เป็นอันว่าสี่ตัวนี้ยังอยู่เพราะสี่สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับเนี่ยถ้าลองไปทำดูนะครับสูตรตัวนี้ท่านลองไปทำดูเลยนะครับก็ยังไม่ไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะครับก็วิ่งมาแบบนี้นะครับมันเข้ามากกว่านี้อีกด้วยนะครับแต่อาจารย์เอามาแค่ห้างวดนะครับเพื่อไม่ให้ท่านได้เกิดความรำคาญนะครับเนี่ยตัวนี้เราก็ตั้งเลยนะครับเนี่ยหน่วยสิบเองนะครับแล้วก็บวกกันอย่างนี้เราได้หนึ่งเห็นไหมครับอย่างเงี้ยสองหนึ่งเราเพิ่มกันเป็นสามแล้วก็บวกร้อยเอาก็ได้ตัวนี้เลยนะครับอย่างนี้ตัวนี้ไม่มีนะครับเนี่ยศูนย์ไม่มีนะครับมันออกแปดหกสามงวดที่แล้วสองมีมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสองก็มีนะครับเนี่ยสอง เนี่ยงวดก่อนมันผิดแค่ครั้งเดียวนะครับเนี่ยสามสี่ออกหมดเลยนะครับเนี่ยสามสี่แปดเลยนะครับ แล้วก็อะไรครับเนี่ยสองหนึ่งเลขออกเบิ้ลนะครับงวดนี้มันแปด แปดวิ่งนะครับมันจะมาอีกหรือไม่นะครับ ตามสูตรของเรานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับที่เราจัดไปแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ได้รอผลนะครับก็เราทำจากสูตรนี้ออกมาเลยนะครับก็คือแปด สี่ห้านะครับ แล้วก็แปด สี่หนึ่งอ่าอย่างนี้เลยนะครับทำมาไว้เป็นหลักฐานเลยนะครับทำไว้เป็นหลักฐานให้คุณได้เห็นเลยนะครับนี่เราย่อมาจากสูตรตัวนี้นะครับนี่มาใส่ในเลขอ่าซึ่งวิ่งแปดของเราตัวเดียวนี่นะครับเพราะนะครับ อ่าหนึ่งกับห้าของเราถ้าเขาขึ้นมานะครับมันก็เราอาจจะ มีโชคนะครับ สำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะครับ ครับยังไงนะครับก็โปรดนะครับได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณครับ สูตรบางสูตรนะครับ มันมีเข้ามีหลุดนะครับ มีผิดมีถูกอยู่เสมอนะครับ อาจารย์ก็ไม่ทราบนะครับว่าเลขเราทำไปนะครับ มันจะไปตรงกับที่เขาประกาศผลการออกสลากประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด หรือไม่นะครับ อาจารย์ก็ขอให้คุณคุณโชคดีทุกท่านก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คุณครับ จะได้เปิดการมองเห็นสวัสดีขอบคุณครับ